นี่ไม่มีที่ไหนให้ดู ไม่ใช่ว่ามันยากจนไม่มีใครทำแต่มันง่ายจนไม่มีใครทำให้ดู คลิปนี้เป็นการทำ OTA อัปเดต Firmware on the air ที่มีประสิทธิภาพนั่นคือ Elegant OTA ง่ายใช้งานดีสามารถจะเลือกไฟล์ในการที่ทำการอัปโหลดได้ คลิปนี้ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ น้องๆ ที่ต้องการที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ลงไปในโครงงานของเราที่ลงกล่องไปเรียบร้อยแล้วผมถ้าติด Elegant OTA ไว้จะทำให้เราสะดวกในการทำงาน คลิปนี้ดีอย่างไรตามไปดูครับ สวัสดีเพื่อนๆกลุ่ม Arduino Thailand สวัสดีเพื่อนๆกลุ่มเพลิน Arduino และนัก DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้เรานำเสนอ การอัปเดต on the air นะครับ Library ที่มีชื่อว่า Elegant OTA นะครับ สามารถที่จะเลือกไฟล์ในการที่อัปโหลดได้ แล้วคลิปนี้นะครับผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่า ดูให้จบนะครับผมเราไม่ได้เอาแค่ Library มาให้ดูว่าทำงานอย่างไร แต่เราจะบอกขั้นตอนการใช้งานว่าจะต้องใช้คำสั่งอะไร น้อยที่สุดกี่คำสั่งถึงจะทำงานได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น ในคลิปนี้ เรามี เทคนิคต่างๆ ใหม่ๆ เช่นว่า inside.h ไฟล์ภายในไฟล์ .h เราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง เราสามารถจะเอา credential หรือว่า SSID password ของเราไปเก็บไว้ในไฟล์ .h เราสามารถจะเอาฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้น ต่างๆ ที่เราใช้เป็นประจำเก็บไว้ในไฟล์ .h แล้วเรา include เข้ามาใช้งาน มันมีวิธีการทำอย่างไร คลิปนี้ต้องตามดูให้จบ มาเริ่มกันที่ ฮาร์ดแวร์ก่อนทำอะไรแบบง่ายๆ แต่มีประโยชน์มีในการที่จะเรียนรู้ LED หลอดเดียว 3 สี เราจะทำการปิดเปิดมัน 3 สี แต่ว่านั่นคือโค้ดเบื้องต้นที่เราจะมาเป็นแม่แบบในการที่จะทำอัปโหลด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะความเร็วในการกระพริบของ LED ทั้ง 3 สี เพื่อให้เห็นชัดว่าเราสามารถจะอัปโหลด เราสามารถจะเปลี่ยนไฟล์เวอร์ชันต่างๆ สามารถจะทำไฟล์เก็บไว้ก่อนได้ เพราะว่าในการอัปโหลดเราเพียงแค่เลือก binary file ที่จะทำการอัปโหลดไปยังบอร์ด ESP32 หรือว่าบอร์ด ESP8266 ที่เราใช้งานในโครงงานของเรา ตามไปดูก่อนว่าฮาร์ดแวร์เราทำอย่างไรบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์กันไปครับ คราวนี้เจ้าตัวบอร์ด ESP32 เนี่ยมันมีความกว้างนะ จะเห็นว่าเราไม่มีพื้นที่สำหรับเสียบ อุปกรณ์เท่าไหร่เนาะ วิธีการแก้นะครับ นี่วิธีการนี้นี่อาจารย์หลุยส์ซันโตยังต้อง เอาของผมไปใช้เลยนะ เสียบมันข้างๆแบบนี้ เราจะเอา I/O ของเรามาใช้ข้างนี้ ส่วนข้างนี้ มันไม่มีอะไร สายเราจะต้องมาเสียบกับนี่คือขา ground อยู่ตรงนี้ นะครับผม เสียบกับขา ground ตรงนี้ไว้ ตัว LED 3 สีนะครับ เราจะสังเกตขาคาโทดนะ จะเป็น element ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในตัว LED นะครับ มันคือขานี้ นอกจากนั้นก็จะเป็นขา RGB ไปเรียงไปเรื่อยๆอ้าวเราก็เสียบลงไปขา D25 แล้วก็ D26 แล้วก็ D27 เป็นขาสุดท้าย ตัวนี้ขาคาโทดนะ ต่อกับสายเส้นนี้เป็นกราว เอาไฟจาก USB มาใช้ได้ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมว่างเปล่าๆ ในโปรเจกต์นี้เราบอกไปแล้วว่าเราจะต้องใช้ LED 3 สีนะครับผม นี่เลยครับ พอร์ต GPIO ของ LED ที่เราใช้ก็คือ LED สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ อยู่ที่ GPIO 27 26 25 ตามลำดับนะครับผมอ้าวมาดูกันตรง Setup เราต้องเซตอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเซตไว้เตรียมไว้ใช้งานก่อนนะครับ serial.begin ที่ baud rate นี้นะครับผม เสร็จแล้วก็กำหนด pin IO นะครับผม pin mode นั่นเองนะคำสั่ง pin LED เป็น output pin mode RG LED เป็น output ไปที่ loop เลยนะ ทดลองโปรแกรมมันก่อน ไม่ใช่ไฟกระพริบเป็นตัวติดดับเรียงสีนะครับ RGB ก็ใช้คำสั่ง digital write ไปที่ตัวแรกเลยคือ red LED นะเป็นตัว toggle นะ toggle จากตัวมันเองคือ red LED digital read อ่านค่าของมันกลับมาก่อน ค่าของตัวมันอ่านค่าของตัวมันกลับมา คราวนี้อ่านค่าของตัวมันกลับมาแล้ว มันก็จะเป็นค่าเดิม เราก็ต้องใส่ invert นะครับ ตรงนี้ใส่ invert ก็คืออ่านเข้ามาแล้วทำการ invert นะครับ ให้มันเป็นตรงกันข้าม นั่นหมายความว่าในนิพจน์นี้อ่านได้ก็เป็นค่าที่จะ write กลับลงไปที่ตัวนี้ มันจะเป็นค่าใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ delay เอาสักเท่าไหร่ล่ะ 800 millisec เนาะ เอาละครับ แล้วก็กลับมาตัวอื่นทำเหมือนกันนะครับ digital delay 8ถ้าเรา delay แบบนี้เวลาต่อไปเราจะแก้มันจะลำบากนะ ขอมาใส่ตรงนี้นิดนึง int เป็น LED time ก็แล้วกันนะ เป็น int LED time เท่ากับ เท่ากับ 800 ดีไหม โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ตรงนี้ก็จะมา delay เท่ากับ LED time ออกแบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ LED time และตัวสุดท้าย Copy มาเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว Copy มาวาง V ตรงนี้ก็จะเป็น blue ถูกไหม blue แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น blue ด้วย จะไปเอาตัวอื่นมันไม่ได้ green red โอเค ถูกต้องแล้ว คราวนี้ถ้าเราทำการ run เราจะเห็นว่ามันจะ ติดหรือดับก็แล้วแต่มันจะคงสถานะ เช่นว่าถ้ามันจะติด นะครับ สถานะสุดท้ายของมันก็คือมันติดแล้วตัวนี้ถ้ามันติดด้วยมันก็จะกลายเป็น2สีนะครับแทนที่มันจะติดและดับ แล้วก็มาทำงานอีกสีหนึ่งเพราะฉะนั้นคือ การที่มันติดแล้ว หน่วงเวลาให้เราเห็นเท่ากับ LED time ตรงนี้หลังจากนั้นแล้วเราต้องทำไง ดับมันซะ digital write R LED ด้วย low ถูกไหมครับ เราก็ดับมันซะนะเสร็จแล้วเราก็ copy นะเมื่อตรงนี้สั่งติดแล้ว home แล้วก็วางลงไป ตัวนี้ก็จะต้องเป็น green ถูกไหม green นะครับผมตัวนี้ ติดแล้ว delay แล้ว ก็วางมันลงไปให้มันดับซะเป็นตัว blue อ้าว โอเค blue LED เรียบร้อยตรงนี้เป็น blue ตรงนี้เป็น green ตรวจสอบนะ เดี๋ยวเราแยกส่วนก่อนนะตรงนี้สั่ง toggle แล้ว delay แล้วก็สั่งดับที่ red ทั้งหมด ที่ G ก็คือสั่ง toggle แล้วสั่ง delay แล้วสั่งดับที่ G นะเป็น low ก็คือสั่งดับ สั่ง toggle ของตัว B blue LED นะครับสั่ง delay แล้วก็สั่ง blue ดับอ่ะโอเค ทุกอย่างถูกต้องไป compile เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูในส่วนของ ตัวผลงานของเรา ผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้ตัว LED ก็จะเป็น3สีนะครับติด ดับสลับกันไปนะครับ ทำงานที่8 millisec โอเคในเบื้องต้นตัวโปรแกรมของเรา ทำงานแล้วนะคราวนี้ เราจะทำอะไรกันมาต่อไป เราบอกแล้วว่าเราจะทำ OTA ที่ง่ายที่สุดก็คือตัว Elegant นั่นเอง คราวนี้ถามว่า มันจะต้องใช้คำสั่งอะไร ต้องใช้ library อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานนี้บ้าง เนื่องจากว่าในตัวโปรแกรมไฟกระพริบตรงนี้ที่ผมแนะนำไฟกระพริบเพราะว่าเราไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi เลยนะ เพราะฉะนั้นคือในการที่จะทำ OTA กับโปรแกรมอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi เราจะต้อง มีตัวไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง มี library ตัวไหนบ้าง โอเค ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำการ include library สักกี่ตัวล่ะ 2 ตัวก่อนนะ ก็ใช้คำสั่ง include นะ include ตัวอะไรดีล่ะ ตัวแรกเลย wi-fi.h นะ เอาละตัวที่ 2 คือ async TCP นะ เพื่อจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ เพื่อที่จะให้บริการเจ้าตัวคำสั่งที่จะติดต่อในการทำ OTA นะครับ ตัวที่ 3 คือหัวใจของงานนี้คือ ไอ้เจ้า ตัว library ของ OTA นั่นเอง มันคือตัวนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า ตัว library ที่เราต้องใช้นะครับ ตัว Wi-Fi เป็นตัว library ที่เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการใช้งาน Wi-Fi ตัว Async TCP เป็น TCP/IP เป็นโปรโตคอลที่จะใช้ทำการติดต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้เราจะต้องทำตัวบอร์ดของเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ด้วยเพื่อที่จะให้ตัว Client ติดต่อเข้ามาในการทำ OTA ได้ เราก็ต้องประกาศตัวเซิร์ฟเวอร์ซะก่อน 1 ตัว ตัว async web server ที่พอร์ต 80 นะ ตอนนี้เราก็ประกาศตัวแปรไว้ 1 ตัว เสร็จแล้วเรามาดูใน Setup เมื่อประกาศ ใน Setup เรียบร้อยแล้วก็ต้องมา เริ่มใช้งานตัวเซิร์ฟเวอร์ประกาศนะฮะ server.begin เอาละเรา copy มาวางเลยเพื่อความรวดเร็ว นะครับผม server.begin เสร็จแล้วเจ้าตัว asynchronous AsyncElegant OTA ตัวนี้นะครับ เราก็ประกาศใช้งานโดยที่เราส่งตัว argument หรือตัว object ก็คือตัว server นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า ตัว initial Wi-Fi เนี่ย นะฮะ ผมได้ทำการเขียนโปรแกรมไว้ใน header file นะครับผม เราไม่ต้อง นำโปรแกรมทั้งหมดทั้งตัวมา นี่เลยครับ เราใช้คำสั่งนี้นะ initial Wi-Fi แล้วก็ส่ง SSID แล้วก็ส่ง password ไปนะ ถ้ามัน initial สำเร็จ ถ้ามัน initial ไม่สำเร็จ ตัวนี้มีเครื่องหมาย invert อยู่นะ ถ้า initial ไม่สำเร็จ มันจะขึ้นข้อความนี้นะ ไม่สามารถ initial ได้ ถ้ามัน initial สำเร็จจะบอกว่า เวอร์ชันนะเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ที่เรา รันอยู่ปัจจุบันเนี้ย ในการที่เราจะทำ OTA เนี่ย เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถจะอัปเดตตัวเวอร์ชันใหม่ๆขึ้นไปได้ อัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวเวอร์ชันใหม่ๆของเราขึ้นไปได้ เราก็เลย ไปประกาศตรงนี้ไว้เป็นเวอร์ชันเพื่อจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในขณะที่เราทำงานนะครับ ลำดับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าตัว SSID ของเราที่จะต้องส่งไปนะฮะในตัว init Wi-Fi เราจะต้องส่งvariable ไป 2 ตัวคือ SSID แล้วก็ password ตามที่เพื่อนๆเคยรู้จักนะครับ ผมก็จะไม่มาใส่ไว้ในตัวโปรแกรมนี้อีกนะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการตรงนี้ด้วยเนาะ ซึ่งอาจจะเพื่อนๆอาจจะบางท่านอาจจะไม่เคยรับทราบเลยว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับผมเราจะไปสร้าง header file ไว้ตัวหนึ่งนะครับหรือไอ้เจ้า .h เนี่ยที่เพื่อนๆเรียกมันว่า library นี่แหละนะเราก็จะ include ตัวนี้เข้ามา include ตัว Wi-Fi ของเราที่เราสร้างไว้ที่นี่ผมใช้อันไหนของใคร ผมใช้คนนี้ .h นะครับผมเนื่องจากเรามีหลายสถานที่ในการใช้งานนะครับผม และ ตัว ฟังก์ชันที่เราเก็บ ไว้ใน .h อีกตัวหนึ่งคือ include pearn plearn arduino .h นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามี include file ที่เป็นของเราเองนะครับผมก็คือเป็น header file ที่เราเก็บในตัวแรกจะเก็บแค่ SSID ไว้นะครับผมเราอาจจะมีหลายสถานที่นะก็เลือกเก็บ SSID ไว้ ตัวที่ 2 คือ ใน include file ตัวที่ 2 คือ plearn arduino นี่จะเก็บ Wi-Fi นะครับเก็บโปรแกรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ในโครงการทำอะไรเพลินๆกับ Arduino นี่นะครับผมอ่ะเรามาดูแค่นี้เราลองมา compile ดูว่า มันจะผ่านไหมนะ จะยังไม่เซฟก่อนก็ได้เนาะ Error compiling for board Firebeat Beacon ESP32 แล้วในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆตามไปดูกัน วันนี้สอนเรื่องนี้ด้วยเลยนะครับ เราหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับผม Exit status 1 error compiling นะครับ หลังจากนั้นข้างบนนี้ดูขึ้นตามไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ตัวที่มันชี้ pin LED pin LED ในลักษณะนี้นะเพื่อนๆ ผมจะบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนเคยบอกเพื่อนๆนะ เวลาที่มัน error แบบนี้ให้เพื่อนๆตามไปดูในลักษณะ exit status 1 แบบนี้นะ มันจะเกิดขึ้นกับ library นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในตัวโปรแกรมเรา วิธีการสังเกตนะ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อยู่ในตัวโปรแกรมเรา มันจะต้องอยู่ใน library แต่ว่าเนื่องจากว่ามันจะบอกเราหรือเปล่าเท่านั้นแล้วว่ามัน error ที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนิดหนึ่ง ตามมาดูกันนิดวิธีการเช็คเนาะ นี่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 ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้าหัดสังเกตตั้งนิดนึงว่า error เนี่ยมันจะมีอยู่หลายบรรทัดนะ คราวนี้เรามาดูว่ามันอยู่ในบรรทัดไหนบ้างที่มันเกิด error ขึ้น มันมีอยู่ใน init Wi-Fi นะ มีอยู่ใน init Wi-Fi ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราตามไปแก้กัน มีอยู่ใน plern arduino.h เห็นไหมครับ นี่อ้ออยู่ใน plern arduino.h อยู่ในฟังก์ชัน init Wi-Fi นะ แล้วก็เรารู้แล้วว่ามันอยู่ใน error มันจะอยู่ใน plern arduino.h นะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องอะไร มันคือเรื่อง pin LED เรากลับเข้าไปดูว่า plern arduino.h ของเราอยู่ที่ไหน ตามมาดูตั้งแต่แรกเลยเนาะครับผมเข้ามาที่ document เข้ามาที่ Arduino แล้วแต่เพื่อนๆเก็บไว้ที่ไหนนะ การลงโปรแกรมติดตั้งโปรแกรม แล้วมาดู library แล้วมาดูที่ Arduino 108 อันนี้คือโฟลเดอร์นะ Arduino ในโฟลเดอร์ Arduino 108เนี่ยผมก็จะรวบรวม .h ที่เป็น header file ของผมไว้ เป็น credential เป็นWi-Fi connect ต่างๆ คราวนี้เรามาดูตัวนี้ปัญหาของเราอยู่ที่ตัวนี้นะครับผม ตัวคำว่า LED pin ตัวนี้มันหาไม่เจอนะครับ pin LED ตัวนี้คือเจ้าตัว built-in LED ที่อยู่บน ESP32 นะฮะ ในตัว Wi-Fi Initial ของเราจะให้มันกระพริบในขณะที่มันทำการติดต่อกับ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ต้องขอเปิดใช้เนาะ เราก็เปิดใช้เซฟลงไป เมื่อเซฟลงไปแล้วนะครับ กลับไป compile ใหม่ ลอง compile ใหม่ ยังไม่เซฟเสร็จแล้วมันทำการอัปโหลดโปรแกรมอยู่นะครับเมื่ออัปโหลดโปรแกรมเสร็จมันก็บอก leaving hard resetting via RTS pin มันก็บอกว่า โอเค มันไปแล้วนะ มันทำการ reset เจ้าตัวบอร์ดของเราด้วย RTS pin ของตัว serial port ของเราเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมเราเริ่มทำงานแล้วนะ เราไม่ได้เปิด serial monitor ไว้ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผม นี่ครับ มันติดต่อกับ Wi-Fi เราได้เรียบร้อย นั่นหมายว่า .h นะครับ header file ของเราทำงานถูกต้องนะครับผม แล้วก็ library initial Wi-Fi ของเราทำงานถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูไฟล์ 2 ตัวนี้นะครับผม คราวนี้มันเชื่อมต่ออยู่กับ Wi-Fi เราที่ 192.168.1.22 ตรงนี้เราต้องจำนะครับ ถ้าเราไม่เห็น หรือว่าเราไม่ได้ทำ fix IP ไว้นะครับผม เราต้องจำตัวนี้ เวอร์ชันของตัวโค้ดของเรา sketch code ของเราเป็นเวอร์ชัน1.2 ที่เรากำหนดไว้นะครับผม แล้ว LED ของเรานะครับ มันทำการกระพริบด้วยความเร็วค่า delay ที่ 800 millisec เรามาดูกัน นี่เมื่อโปรแกรมเรา compile เสร็จนะครับ เราก็จะเห็น LED 3 สี ติดแล้วดับด้วยความเร็ว 800 millisec เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วก็เปลี่ยนการกระพริบให้เหลือแค่ 200 millisec จะกระพริบเร็วขึ้น แล้วเราทำการอัปโหลด ด้วย OTA นะครับผมเอาเรามาดูวิธีการที่จะ อัปโหลดด้วย OTA ทำอย่างไรนะขั้นแรกเราเข้าไป แก้โปรแกรมก่อนนะครับ โปรแกรมของเราจะเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ ตามที่เราได้ นี่ วางแผนไว้คือ 200 millisec แล้วก็เปลี่ยนเจ้าตัวเวอร์ชันถ้าเป็น 1.3 ขอเซฟโปรแกรมก่อนมันจำเป็นแล้ว ก็ save as save as ไปที่ไหน save as ไปที่ส่วนของ เพลิน Arduino อยู่ใน ขอชื่อใหม่เป็น P เพลิน Arduino OTA นะ เป็น elegant ก็แล้วกันนะ elegant OTA L LED 3 สีนะครับ LED 3 color ก็แล้วกัน 3 color ตามนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะเราตั้งชื่อไฟล์ save ไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ export compile และ export เป็น binary file ไปนะครับ ขั้นแรกนะเราต้องสร้าง image file ก็คือเจ้าตัว binary file ที่จะอัปโหลดทั้งหมดขึ้นไปไว้ในตัว code memory ของเจ้าตัว esp32 นะช่วงนี้ก็รอ compile นิดนึง จะเห็นว่าเจ้า elegant ตัว elegant OTA ตัวนี้จะไม่ compile แล้วส่งไฟล์ไปเลยนะ เราเป็นเพียงแค่เราทำ image file เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือก เวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งจาก binary file ที่เรามีอยู่อัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าใช้ไฟล์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคือในการทำแบบนี้จะมีข้อดีคือว่าเราสามารถจะเลือกไฟล์ได้ทันทีเลย ในการที่เราจะอัปโหลด ถ้ามีไฟล์นั้นอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาทำการ compile ใหม่ อันนี้คือความสะดวกสบาย ตอนนี้มัน compile เรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานนะครับ ต้องกลับไปดูที่วิธีการใช้งาน อ้าวเราจะเลือกนี่นะครับที่ 192.168.1.22 เราใช้คำสั่งอัปเดต นะเป็นคำสั่งของ library นะ อัปเดตตัวนี้นะ คลิกลงไปเมื่อคลิกลงไปเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งหน้าเพจนี้มาให้เรา นะครับอันนี้เป็นหน้าเพจที่ได้จาก ESP32 นะเซิร์ฟเวอร์มันเป็นตัวทำงาน เราก็ใช้ฟังปุ่มเลือกไฟล์ตัวนี้นะครับ เลือกไฟล์คราวนี้ไฟล์เราอยู่ที่ไหน ตามไปดูที่ตัว ไฟล์ที่เราอยู่นะ Arduino แล้วก็อยู่ใน เพลินใช่ไหม เพลิน Arduino แล้วก็อยู่ในนี่ครับ OTA นะ ไฟล์ตัวนี้จะเป็นนามสกุล .bin เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ .bin เนาะ นี่เห็นไหมครับ เราก็เลือกตัวนี้ไปคลิกลงไปมันจะเริ่มทำการอัปโหลด ไฟล์ไป นะครับผม ผ่าน Wi-Fi นะครับผ่านระบบ Wi-Fi ไปเลย โอเคตอนนี้อัปโหลด 100% นะเรายังไม่ back กลับไปเรามาดูตรงนี้ครับผม ผลของการทำงานตรงนี้นะครับมันแค่อัปโหลดไฟล์ไปเก็บไว้นะเป็น image ไฟล์เก็บไว้แต่มันยังไม่ทำการ reset หรือว่าทำการ รันตัวโปรแกรมตัวใหม่นะครับจนฝ่าเราจะกด คำสั่งจนฝ่าเราจะกดปุ่ม reset นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเรากดปุ่ม reset เราจะได้ LED ที่มัน กระพริบที่เร็วขึ้นจริงไหม นะครับ เอาละเราจะมาทำการกดปุ่ม reset ตรงนี้เนาะ ตอนนี้มันกระพริบอยู่ช้าๆเนาะเรามาดูกันเรากดปุ่มเลย มันจะเริ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน เห็นไหมครับตอนนี้มันจะกระพริบเร็ว กระพริบเร็วมากนั่นหมายความว่า เรา สามารถจะอัปโหลดเจ้าตัวโค้ดตัวใหม่ขึ้นไปโดยผ่านระบบ Wi-Fi ได้แล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ในตัวนี้เวอร์ชันมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเพื่อนๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคือสรุปว่าถ้าเราจะใช้ OTA ตัวนี้เราต้อง เอาอะไรไปใส่บ้างในตัวโปรแกรมของเราง่ายๆเลยนะครับ include ตัว library ตัวนี้เข้าไป 1 ตัว นะครับ include ตัว สองตัวนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำงานเป็นพื้นฐานคือ Wi-Fi นะครับตัว Wi-Fi ตัวนี้นะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำให้ ESP32 เป็นเซิร์ฟเวอร์ คือฟังก์ชันนี้ async TCP ตัวนี้นะครับผมแล้วในการใช้งานเรา set up อย่างไรบ้าง ในส่วนของฟังก์ชัน setup นะครับเราก็แค่มาประกาศ ใช้เริ่มใช้งานเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คือ server.begin นะครับและเริ่มใช้งานตัว AsyncElegantOTA ก็โดยการใช้คำสั่ง AsyncElegantOTA begin แล้วก็ส่ง object ไปก็คือว่าเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันก็คือตัวนี้นี่เองที่เราประกาศ การใช้งานเซิร์ฟเวอร์นะประกาศใช้ Object อยู่ตรงนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เราก็ส่งไปให้เจ้าตัว ฟังก์ชันนี้ให้มันรับรู้ว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เอาละ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วใน loop ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นคืออยู่ในส่วนของ Setup ตรงนี้ เราก็สามารถจะทำการ อัปโหลดตัวเฟิร์มแวร์ของเราแบบ on the air ได้แล้วนะครับผม เรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากคอร์สออนไลน์ Arduino IoT นะครับผม ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ในการที่นำโปรเจกต์นะครับที่สร้างสำเร็จแล้วเอามาย่อยเป็นความรู้ในแต่ละภาคส่วน โปรเจกต์ที่ทำงานเป็น IoT นะครับสามารถจะสั่งปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือปั๊มน้ำนะครับในโปรเจกต์ของเราจะเป็นปั๊มน้ำเลยนะครับผมจะมีส่วนที่ต้องแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ เช่นว่าจะต้องมีวงจร snubber ในการแก้ไขสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นจากรีเลย์หรือมอเตอร์นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดตามได้จากลิงก์ที่เราให้ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืม Subscribe กดไลค์และกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ